น้อง โอ้เด็กหน้าใหม่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยจันจีหาเด็กมาใหม่มาเพิ่ม
ใช่ยูริ
โอ้ย
ยูริ
โอ้ยมีเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเหรอจ๊ะเฮ้ย
มึงเรียกกูมาเหรอ
เป็นเรื่องแล้ว อะไรวะส่งได้ทั้งผัวทั้งเมียเลย
ไปในเทป2เนี่ยอันเนี้ยอย่าเพิ่งเล่นดิ เอาในเทป2พอแล้ว
รับอะไรดีคะพี่
ตกใจเลยออกแล้วเหรอ
ไปแล้วค่ะ
วันนี้มีอะไรดื่มบ้าง
แนะนำ
ช้างกระทืบโลง
เฮ้ย
โดไม่รู้ล้ม
ดี
นาลีลำพึง
นี่ที่
อะไร
โดไม่รู้ล้ม
เคยกินแล้วเหรอ
เมื่อวาน2แก้วกูนั่งอย่างนี้ทั้งคืนเลย
เฮ้ยแข็งทั้งคืนเลยเหรอ
ไม่กูนั่งเคาะเตี้ยทั้งคืนเลย
มีอะไรกินบ้างกับแก้มมีลาบไหมลาบเลือดมีไหม
ทางเรามีแต่ลาบอะ
มีแต่ลาบ
ไม่มีเลือด
ไม่เป็นไรเอาแต่ลาบมาเดี๋ยวเลือดเอาไอ้พวกวินมอไซค์เนี่ย
เฮ้ย ใจเย็นๆเวรกรรมเวรกรรม ใครหิว
เฮ้ยน้อง น้ำตกอะมีป่ะ
เฮ้ย
มีน้ำตกค่ะ
น้ำไม่ต้องตกเอาที่นี่
อะไรอ่ะกูตั้งแต่กูเล่นมากูไม่เคยได้ยินมุกนี้เลย
ยำตีนไก่มีไหม
มีแต่ยำอะค่ะแต่ไม่มีตีนค่ะพี่
งั้นเอาเครื่องยำมาเดี๋ยวตีนเอาที่นู่น
เอากี่พี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
อย่าชี้หน้า หนังไม่เหนียวอย่าเฟี้ยวกับพี่
เพราะว่าเรา
นี่พี่เฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็ก
เฮ้ยพวกแก๊ปเหรอ
มีอะไรป่ะ เห็นพวกมึงแล้วเนี่ยกูหมั่นไส้มากเลยชอบแย่งลูกค้ากูแต่กูไม่เท่าไหร่หรอก
ทำไม
เดี๋ยวมึงเจอ
เฮ้ย
ดมพระประแดง ทำไมอะไรทำไมมีอะไร อย่า เก่งมือ
เอาดิเอาดิ
เอาเว้ย
เอาดิเอาดิ
ต่อยดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ เหยียบทั้งมือตบทั้งหัวเลย ฮัลโหลพี่โดมเหรอพี่มานี่หน่อยดิแม่งเก๋าเว้ย
ใครเฟี้ยววะ
เฮ้ยใครวะ
เอาแล้วมึงเจอหนักแน่งานเนี้ย
มึงไม่ใคร ใครอ่ะมึงอ่ะนี่ถ้าไม่แน่จริงมึงอย่ามาเหยียบแถวนี้
อย่าคิดว่าเอารอยสักมาข่มแล้วจะกลัว
ไหนรอยสัก
น่ะสัก5 แถวบนหน้าผากใช่ไหม
หน้ากูย่นนี่
เฮ้ยเล่นถึงหน้าเหรอ
มันด่านาย
อะไรน้อง อะไร
อะไรอะไร
อะไร
อะไร
ไอ้นี่มันแน่นี่หวะ
อะไรทำไมอ่ะ
แน่จริงเปล่าถ้าแน่จริงอีก10 ทีนี่
ไม่ใช่ปัญหา
เฮ้ยเฮ้ย
2 3 4 5 6 7 8 9
เชื่อคนง่ายนะเฮ้ย กลัวแล้วครับผมกลัวแล้ว
ว่าเจ็บเหรอ
กลัวมึงตกนรกได้อีก
เอา
ไอ้สัตว์นี่ลูกใครอ่ะ
ดูอีนี่ไง